สวัสดีจ้า เจอกับแม่เนียมอีกแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้จะพาทำไข่เจียวหมูสับนะคะ ไข่เจียวหมูสับ ไข่เจียวหมูสับ มีหมูสับค่ะ ประมาณครึ่งขีดค่ะ แล้วก็มะเขือเทศสีดา แล้วก็หอมใหญ่ หอมใหญ่เราสไลด์นะคะ ประการแรก วันนี้แม่เนียมใช้ไข่สี่ฟองนะคะ ประการแรกนะคะ เราก็รวนหมูให้สุกก่อนนะคะ รวนหมูให้สุกก่อน อันนี้สไตล์แม่เนียมค่ะ น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันลงไป ใช้ไฟกลางเลยค่ะ ใช้ไฟกลางเลย น้ำมันลงไปค่ะ เครื่องปรุงนะคะ จะใช้ซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็พริกไทย เท่านั้นนะคะ เครื่องปรุงไม่ต้องเยอะค่ะ ง่ายๆที่เรามีอยู่ในครัวเรานะคะ สบายดีทุกคนนะคะ เศรษฐกิจไม่ดี แล้วก็หาอะไรที่มันประหยัดต้นทุนเรา ประหยัดกระเป๋าเรานะคะ อ่า พอน้ำมันร้อนแล้ว น้ำมันร้อนแล้วเอาหมูลงไปรวนค่ะ เอาหมูลงไปรวนให้สุกค่ะ อาหารเร่งด่วนนะคะ ง่ายๆ แต่มีประโยชน์นะคะ ใครที่ไม่มีเด็กทานด้วยนะคะ หั่นพริกขี้หนูใส่ลงไปด้วยก็ได้ อันนี้มีเด็กทานด้วย อ่า ทีนี้เราก็เอามาลงใน ในถ้วยไข่ของเราเลยค่ะ ลงไปเลยอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้สไตล์แม่เนียมนะคะ สไตล์แม่เนียม ทีนี้พอเราได้หมู หมู หมูที่เรารวนแล้วสุกแล้วลงไปในไข่แล้ว เราก็เอามะเขือเทศกับหอมใหญ่ ลงเลยค่ะ ลงไปในถ้วยหมูเลยนะคะ ปรุงรสค่ะ ปรุงรส ง่ายๆเลยนะคะ ง่ายๆเลย ไม่ต้องเค็มนะคะ ไม่ต้องเค็ม เดี๋ยวจะเป็นโรคไตนะคะ พริกไทยค่ะ พริกไทย ใส่ลงไปเลย ตีให้เข้ากันค่ะ ไข่เจียวหมูสับ สไตล์แม่เนียมนะคะ เครื่องปรุงง่ายๆ เวลาที่เราเร่งรีบ หรือทำให้เด็กทานได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็เปิดไฟอีกรอบนึง เปิดไฟ ไฟกลางค่ะ เปิดไฟกลาง ใส่น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมัน ให้พอดีกับไข่ ที่เราจะทอดนะคะ เปิดไฟกลางค่ะ รอน้ำมันร้อนค่ะ นี่นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ง่ายๆเลย ง่ายๆเลย แล้วก็มีประโยชน์ เด็กก็ทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานได้ ขั้นตอนนี้ใครกินเผ็ดนะคะ หั่นพริกขี้หนูลงไปได้เลยค่ะ เราก็เทสนะคะว่าน้ำมันร้อนหรือยัง โอเคเลย นี่นะคะ เกลี่ยค่ะ เกลี่ยเลย เกลี่ยเลยค่ะ ใช้ส้อมเรานี่แหละ เกลี่ยลงไปเลย นี่ ง่ายๆ ง่ายไหมคะ ง่ายไหมคะ สไตล์แม่เนียมเลยค่ะ การทำอาหารนี่สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ เครื่องปรุงไม่ต้องเยอะค่ะ ซอสฝาเขียว ขวดเดียวเอาอยู่กับพริกไทยนะคะ นี่ค่ะ ง่ายไหมคะ ง่ายไหม เราก็ทำอย่างนี้ก็ได้ให้ตรงกลางมันสุก เร็วขึ้น ทำอย่างนี้ก็ได้ ทำเป็นสี่ทิศก็ได้นะคะ ใครทำกับข้าวไม่เป็นก็ฝึกทำนะคะ ไม่ต้องกลัวไฟ ไม่ต้องกลัวแก๊ส กลับข้างได้เลยค่ะ กลับทีละส่วนได้เลย นี่ นี่สำหรับมือใหม่เลยนะคะ มือใหม่เลย ทำอย่างนี้เลย ตัดเป็นสี่ทิศแล้วก็ อย่างนี้เลย นี่เลยนะคะ กลับหน้ามัน ง่ายไหมคะ ปรับไฟให้อยู่ระดับกลางนะคะ ให้อยู่ระดับกลาง ถ้าแรงไป ถ้า ควบคุมไม่ทันมันก็จะไหม้นะคะ อย่าให้มันไหม้ เดี๋ยวมันจะเป็นไข่ รสช็อกโกแลต ลองทำดูนะคะ ลองทำดู แล้วก็ดูเอานะคะ สักพักหนึ่ง แล้วก็เพิ่มมะเขือเทศ เพิ่มหอมใหญ่เข้าไป หรือใครจะใช้ต้นหอมหั่นฝอยก็ได้นะคะ แต่วันนี้แม่เนียมใช้หอมใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศสีดาค่ะ มีมะเขือเทศอะไรก็หั่นใส่ได้ค่ะ ไข่เจียวหมูสับนะคะ สุกแล้วค่ะ กินได้แล้วค่ะ กินได้แล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ เสิร์ฟเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ เมนูง่ายๆ มีประโยชน์ แล้วก็รวดเร็วสะดวกนะคะ เวลาน้อยๆของเรา ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่เนียมนะคะ เมนูง่ายๆ วันนี้เสนอง่ายๆค่ะ เร่งรีบนะคะ หรือจะใส่เนี่ยเราทำไข่เจียวหมูสับอย่างนี้แล้ว ใส่ขนมปังก็ได้นะคะ ขนมปังทำเป็นแซนด์วิชเลยก็ได้ แล้วก็ห่อไปกินที่ทำงานก็ได้นะคะ แล้วก็ตัดให้พอดี แล้วก็แพ็คใส่กระเป๋าไปทำงานได้เลยค่ะ ประหยัดไปแล้วค่ะ โอเค เจอกันใหม่เมนูหน้าคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ